เนี่ยทุกคนคือว่าเมื่อคืนเมื่อวานผมได้ทำการตัดผมให้ช่างเก้งทุกคนดูดิโคตรเท่
เท่ากันไหมเนี่ย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยนะครับ นี่เราอยู่กับมังกร ตัวลุงกรกวาดน้ำได้เช้าทุกคนดูดิสุดยอดเลย มังกร
ขนาดไหนก็เอา มันเหมือนไม่
ทุกคนดู ว่าลุงกรขยันมากเลยทุกคนดูดิลุงกรขยันมากๆเลย สุดยอดเลยอ่ะ คือว่าลุงกรสุดยอดอ่ะ ผมได้ทำการกินข้าวมาจาก ที่ห้องแล้วผมโคนเราก็เลยไม่ต้องกินแล้ว เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้า เข้างานได้เลยผมโคนดู นี่ช่างเก้งเฮ้ยโชว์โชว์ทรงผมให้เขาดูหน่อยเร็ว เนี่ยทุกคนคือว่าเมื่อคืนเมื่อวานผมได้ทำการตัดผมให้ช่างเก้งทุกคนดูดิโคตรเท่ ทุกคนดู
เท่ากันไหมเนี่ย
ประการเฟี้ยวเลยแหละ ทุกคน พอดียังไม่เสร็จทุกคนพอดีแบตเตอรี่หมดนะครับผมทุกคนไฟหมดนะผมทุกคน